And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอาละครับเรากลับมาชมเกมการแข่งขัน bomzaghi4 championleague หรือ บี ซี แอล กันต่อนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ซีซั่นสองร้อยยี่สิบเก้า full team สโมสรปัจจุบันรอบรองชนะเลิศนะครับสายบนเนี่ยเราได้เรอัลมาดริดของคุณมิวเนี่ยไปรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับเรามาดูสายล่างในคลิปนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดของคุณไวพบกับ Liverpool ของคุณเบสนะครับใครจะเข้าไปชิงไปดูกันเลย
สวัสดีครับ ผมเบสจากคลับ เจ เค ซี ครับ
สวัสดีครับ ผมไวรัตพงศ์ฝากเชียร์ด้วยครับ
ประวัติการแข่งใน บี ซี แอล ของทั้งสองท่านนะครับนี่เป็นการลงแข่ง บี ซี แอล ครั้งแรกของคุณเบสเลยนะครับเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศส่วนคุณไวเนี่ยก่อนหน้านี้ลงแข่งมาเจ็ดครั้งนะครับเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศแบบนี้เนี่ยสองครั้งแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เคยเข้าไปชิงเลยนะครับเรามาดู line up กันก่อนนะครับฝั่ง Liverpool ของคุณเบสนะครับผมใช้ สี่ หนึ่ง สอง สาม เนาะคู่เซนเตอร์วาจิลฟานไดกับอีไบมาโกนาเต้แบ็กซ้ายแอนดูเรเบอร์สันแบ็กขวาเทนเอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับมิดฟิลด์ตัวรับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ตัวรุกสองคนนะครับไฮเวย์เอเลียตกับโดมินิกสโบสไลครับสามประสานหน้าโมฮัมเหม็ดซาลาดาวินนูเยสแล้วก็เดียโกโชตานะครับผมต้องเป็นนักเตะชุดปัจจุบันของ Liverpool นะครับเห็นมีตอเลสกับซัวเรสในตัวสำรองเอาลงสนามไม่ได้นะครับส่วนฝั่งของเรอัลมาดริดของคุณไวนะครับผม สี่ สอง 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 นะครับประตูเป็นติโบกุตัวคู่เซนเตอร์อันโตนิโอรูดิเกอร์กับอีเดมิลิเตาครับแบ็กซ้ายดาวิดอาราบาแบ็กขวาดานิคาบาคาวมิดฟิลด์ตัวรับสองคนนะครับลูก้าโมดิชกับออลแองเชอร์เมนี่ครับตัวรุกนะครับใช้เป็นบาฮิมดิอาสจูดเบลลิงแฮมครับคู่หน้าแน่นอนครับวินิซิสจูเนียร์ครับยืนคู่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับผมมาดริดเนี่ยคนใช้เยอะมากนะสำหรับซีซั่น full สโมสรปัจจุบันหรือไม่ก็ full color เดี๋ยวเดือนเดือนเนี้ยเดือนใหม่นี่นะครับก็จะมีซีซั่น full color ด้วยนะครับสามารถใช้นักเตะตำนานมาร่วมกับนักเตะชุดปัจจุบันได้อย่างเช่นรุดฟานนิสเตอร์รอยก็มาเล่นกับ full color มาดริดได้นะครับเอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับฝั่งของคุณเบสเคลียร์ก่อนนะฮะ Liverpool บุกจากซ้ายไปขวานะครับชุดแดงแรงฤทธิ์ครับส่วนฝั่งมาดริดชุดขาวราชันชุดขาวบุกจากขวาไปซ้ายของคุณไวนะครับผมรอบนี้เราแข่งกันนัดเดียวนะแปดนาทีถ้าในเกมเก้าสิบนาทีเสมอกันต่อเวลาพิเศษถ้ายังเสมอกันอีกก็ดวลจุดโทษตัดสินนะครับ เข้ามาถึงก็ล้ำหน้าเลยนะครับนี่ฮะดาวินนูเยส <laughs> เห็นเด่นเป็นแต่ไกลเลยครับ นี่เป็นการเข้ารอบรองชนะเลิศครั้งแรกของคุณเบสเลยนะครับอ่ะแล้วก็เป็นการลงแข่งครั้งแรกด้วยนะครับส่วนฝั่งคุณไวนี่ลงแข่งมาเจ็ดครั้งเนาะตามที่ให้ดูสถิติเมื่อกี้นี้นะครับผมก็เข้ามารอบรองแบบนี้นี่เป็นครั้งที่สามนะครับแต่ก็แพ้ในรอบรองเสมอเลยหวังว่าซีซั่นนี้จะต้องมีคนหนึ่งที่เข้าไปชิงเลยครับผมมาโชต้าจ่ายต่อลูกนี้ไม่ติดอ่าไม่ผ่านไม่ใช่ไม่ติดไม่ผ่านคาบาคาวครับหวดยาวๆมาข้างหน้า ตัววิ่งของมาดริดนี่คือพร้อมวิ่งแล้วหลุดได้เสมอเลยนะครับเอ็มบัปเป้กับวินี่เนี่ยคู่ที่แล้วรอบรองชนะเลิศก็วิ่งตัดลายกองหลังยังโหดเลยนะ จังหวะบอลบุกของคุณเบสครับมาทางซ้ายโรเบอร์สันเปิดคอสเข้าใส่แล้วดาวินขึ้นสู้กับมิลิเตาแล้วบอลตกตรงหน้าของกูตัวครับขวาหมับเลย จ่ายยาวๆหายพันทัชเจทูรี่มาข้างหน้า ขึ้นสู้ โกนาเต้ไม่ได้นะครับวินิจูเนียร์ บอลเป็นของ Liverpool อีกครั้งหนึ่งครับคุณเบสขึ้นทางซ้าย วางยาวๆโอ้โหแม่นซะด้วยครับดาวินดูดบอลลงแล้วจิ้มลูกนี้ยังติดมือขวาของกูตัว อ๋อลูกงัดลูกนี้ครับ ยกมาให้แล้วพักอกลงแล้วไปต่อได้แต่เหลี่ยมสุดท้ายเนี่ยแหมมีมีเตามากระแทกนิดนึงครับ เกือบไปครับ จะจับบอลลงสวยมากนะครับดาวิน เป็นลูกเตะมุมของคุณเบสครับฝั่งนู้นก็ใช้เป็นเท้าขวาของสโบสไลครับเปิดลูกนี้แล้วเอาลูดิเกอร์เขี่ยออกมาได้ครับบาฮิมดิอาส วีนิสจูเนียร์ครับย้อนมาที่บัปเป้ตัววิ่งไปแล้วครับรอยกอยู่แล้วครับจะมีตัวสุดท้ายอย่างฟันไดครับมายกผ่านฟันได้ยากหน่อยถ้าเหลี่ยมไม่กินพอนะครับ ดักได้อีกแล้วครับต้องระวังตัววิ่งด้วยนะครับของมาดริดพร้อมวิ่งเสมอครับมาอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้ก็ยังไม่ผ่านฟันไดครับ ส่งคืนมาที่อลิซอนเบเกอร์ครับ Liverpool ก็จะรอสวนด้วยนะครับคุณเบสก็สวนไม่ได้ครับงัดไปข้างหน้าไม่ได้โดนมาดริดงัดมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะงัดแม่นกว่ากันแล้วครับเล่นลูกเลียดมาครับ Liverpool ตวัดลูกนี้ยังมีลูดิเกอร์ เอาบอลกลับคืนมาได้แล้วจ่ายสองจังหวะถึงกองหน้าเลยครับแต่สุดท้ายยังมีตัวเซนเตอร์ห้อยอยู่กับ Liverpool โกนาเต้บอลถึงวินนี่จูเนียร์ครับให้ที่เอ็มบัปเป้ฝากไปแล้วก็งัดคืนแล้วให้อีกทีนึงครับเบลลิงแฮมหักมาแล้วยิงลูกนี้เข้าไปเลยหนึ่งประตูต่อศูนย์เรานึกว่าจะเปิดมงหรือนึกว่าจะยกนะครับผมแต่หักย้อนมาเก้าเอ้ยสี่สิบห้าองศานะครับให้วินิซิอุสจูเนียร์ ยิงเสียบเสาชนเสาเข้าประตูไปด้วยนะครับหมดสิทธิ์สำหรับไอซอนเบเกอร์ครับยิงลูกเลียดเลียดแบบนี้นะฮะ
After twenty-two minutes is
จังหวะ การทำเกมขึ้นมาของคุณไวเพนี้ทำได้ดีครับ
number nine, Vinicius Junior.
ออกมาทางซ้ายเบลลิงแฮมวิ่งฉีกออกมาทางซ้ายครับนี่ฮะ เอ็มบัปเป้กับเบลลิงแฮมครับทำชิ่งตัดหลังอเล็กซานเดอร์อาโนครับแล้วย้อนมาตรงนี้นะครับไว้ที่วินิสจูเนียร์ครับจุดนัดพบคือถ้าเปิดหม่งเนี่ยอาจจะมีลุ้นนะแต่ว่าจ่ายเลียดๆมาแบบนี้จับบอลแรกดีมากแล้วก็ยิงลูกนี้ได้ลุ้นกว่าครับชนเสาเข้าประตูไปอะ อาริซอนนี้ก็ล้มแล้วนะครับแต่ว่าล้มแล้วไม่โดนบอลนะครับปฏิกิริยา ไหวแล้วแต่ยังไหวไม่พอครับเอาละครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาดริดขึ้นนำ Liverpool ไปก่อนนะครับผมแล้วดักได้อีกแล้วครับดักได้รอสวนกลับอยู่เรื่อยๆครับฝั่งของคุณไวยกมาลูกนี้ให้เอ็มบัปเป้ครับข้างในวินิจูเนียร์ครับบัปเป้โยกหลบอาโนได้แล้วเปิดเนี่ยเข้าไปเลย โอ้ยโดนบิสเคอร์เลอร์ครับ อย่าลืมว่าเอ็มบัปเป้ร่างนี้คือบิสเคอร์เลอร์นะครับโอ้โห สองลูกติดต่อกันของคุณไว ครับโยกเข้าแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ้ย
The goal scorer after twenty-five minutes is
หมดสิทธิ์ทั้งสองลูกครับผมไอซอน
number eleven, Kylian Mbappe.
นี่มุมเก่งเลยนะครับของตัวบิสเคอร์เลอร์นะวนเข้ามาแล้วปั่นน้ำหนักทิศทางลงตัวแป๊ะครับเข้าหน้าต่างด้านในของประตู Liverpool ครับอ้าว สองประตูต่อศูนย์ครับคุณไวขึ้นนำไปสองลูกครับแล้วยิงได้ติดต่อกันภายในไม่กี่นาทีครับโอ้จังหวะวิ่งก็น่ากลัวแล้วจังหวะปั่นก็น่ากลัวขึ้นไปอีกนะครับฝั่งเอ็มบัปเป้ของมาดริดโชว์ไทม์นี้นะครับ สองศูนย์แล้วครับเอาความได้เปรียบไปก่อนนะครับคุณไวซีซั่นนี้แต่ว่าจะต้องเข้าไปชิงชนะเลิศให้ได้นะครับรอแบ็กเติมครับอาโนเติมมาคุณเบสบอกยังไม่ยอมแพ้ยังมีเวลาอีกเยอะครับมงแล้วมันติดบล็อก โอ้โหเราเห็นมัดจุกนึกว่าฟานไดขึ้นมาครับ ดาวินนูเยส รวมทีมมัดจุกครับโขกลูกนี้ได้โขกด้วยนะเออ ขึ้นสู้กับกองหลังของมาดริดนะครับได้โขกแต่กดไม่ลงไม่รู้ว่า เตะมุมโอถุงมือเท่มากถุงมือสีดำเท่มาก <laughs> เท่มากเป็นเอกลักษณ์ครับ เสื้อแขนยาวถุงมือถุงดำเอ่อถุงมือสีดำแต่ใส่เบอร์สี่นะวันนี้ เป็นลูกเตะมุมของ Liverpool ครับใช้เป็น โซโบสไดเหมือนเดิมครับเปิดอ่ะเล่นลูกเลียดครับผมลูกสุดทางช้างเผือกแล้วโกงลูกนี้โชต้าติดกูตัวโอ้โห ลูกสุดทางช้างเผือกภาคเบสสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมแล้วฝั่งคุณไว้จะสวนกลับทันทีนะต้องระวังจังหวะสวนกลับด้วยนะครับจากลูกเตะมุมนี้โคตรอ้าวบอลหลุดเท้าครับโรเบร์ตสันเมอร์ไปนิดนึงมาอย่างดีที่บอลไม่เป็นใจวินิจูเนียร์ครับ แหมถ้าโดนลูกที่สามมานี่กำลังใจถดถอยนะนะสองลูกยังพอทนครับยังมีได้บุกได้สวนบ้างนะครับงัดวางยาวๆแล้วครับคุณไว้ อ่าบอลยังเข้าทางวินิจูเนียร์ครับให้ที่ดีอาร์สบาฮิมดีอาร์สนะไม่ใช่หลุยส์ดีอาร์สครับหลุยส์ดีอาร์สยังไม่ได้ลงนะครับ Liverpool และช่องนี้วิ่งฉีกมาสวยครับผมวินิซิอุสจูเนียร์เปิดของลูกนี้เรียบร้อย สามศูนย์ พูนสวัสดิ์ครับ จูดเบลลิงแฮม โอ้โหทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะฮะตอนนี้ สามศูนย์ นาทีที่สามสิบห้า ห้าสิบห้าวินาทีครับห้าห้าห้า โอ้โหดูการวิ่งฉีกของวินิซิอุสจูเนียร์ครับแล้วงัดลูกนี้กระโดดแล้วนะครับอลิซอนแต่ข้ามมือไปแล้วก็จุดนัดพบที่เสาไกลครับเบลลิงแฮมดูว่ายกไม้ยกมือขอบอลมาตั้งแต่นู่นอ๋อเอ็มบัปเป้ครับแต่เบลลิงแฮมอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้โหสามศูนย์ฮะ ลูกแรกยิงเลียดลูกสองบิสเคอร์เลอร์ปั่นลูกที่สามหม่งฮะถือว่าสามลูกเป็นการเข้าทำที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับสามประตูของคุณไวสามลูกยังไม่จบครึ่งแรกครับ เอาละครับสติสมาธิสัมปชัญญะของคุณเบสจะกลับคืนมาได้หรือเปล่าครับมาสิครับผมยังอยู่ผมไม่ไปนะเสียบลูกนี้อาจารย์อาจารย์คุณครูครับอาจารย์ครับมีคนแกล้งดาวินครับ อ๋ออาจารย์ควักไปแล้วเมื่อกี้ไม่รู้ซองพระป่าหรือยังไงครับคาบาคาวครับโอ้โห มา เมื่อกี้มองไม่ทันใบอะไรเอ่ย ใบอะไรเอ่ยโอ้เรียบร้อยครับทบหนึ่งครับ <laughs> คาบาคาวอ่ะและจุดโทษของดาวินครับยิงลูกนี้เรียบร้อยกูตัวดาวใจยืนตรงกลางครับดาวินนูเยสครับโอ้โหลุกขึ้นมายิงเองนะครับโดนเสียบอืมเราไม่ค่อยได้เห็นนะจังหวะเสียบนะฮะเพราะว่าในเกมเบมันกดเสียบยากยกเว้นแบบว่าจังหวะเหลี่ยมมันโอลงตัวพอดีนะครับ ไม่รู้ว่าออโต้เสียบเองหรือว่าตั้งใจ <laughs> กวาดลานเลยครับ คือถ้าไม่เสียบนี่น่าจะได้ประตูแน่นอนนะเพราะว่าเผาขนขนาดนั้นนะครับ คุณไวฮะเป็นการตัดสินใจที่ ถึงแม้จะนำไปสามลูกแล้วก็ตามนะครับแต่ว่ามาโดนใบแดงตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกนะครับผมแล้วก็เสียประตูด้วยนะถ้าโดนใบแดงแล้วไม่เสียประตูนี่ก็อาจจะคุ้ม <laughs> ที่เสียประตูด้วยโดนจุดโทษเนี่ย แล้วแบ็คขวาหายไปฮะปรับแผนหรือเปล่าครับ นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนนะนี่อาจจะเป็นกำลังใจของคุณเบสที่จะกลับมาได้นะครับ อ้าว ดาวินนูเยสครับ เรียกใบแดงแล้วก็เรียกจุดโทษแล้วก็ทำประตูเองด้วยนะครับลุกขึ้นมายิงเองเลยครับโอ้ต้องปรับแผนแล้วครับยังไงก็ต้องเอาเซนเตอร์เอาเอากองหลังสี่คนไว้ก่อนนะครับจะให้แบ็ครั่วไม่ได้นะครับ คือในชีวิตจริงเนี่ยมีผลมากๆเลยนะเหลือสิบตัวตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกแต่ในเกมเนี่ยบางทีบางคนก็ไม่ได้สนใจนะโดนใบแดงก็ช่างๆไปเถอะ <laughs> สุดท้ายก็ชนะอยู่ดีอะไรเงี้ยบางคนคิดอย่างนั้นนะขี้เกียจกดหยุดเกมเพื่อเปลี่ยนแผนด้วยซ้ำนะครับแต่นี่ไม่ได้ครับนี่คือการแข่งขันนะฮะต้องเน้นรายละเอียดหน่อยนะครับจะเอาแบ็คขวารั่วไม่ได้นะ เล่นมาทั้งซีซั่นเนี่ยแต่จะไปปล่อยเลยในรอบรองชนะเลิศไม่ได้ถูกป่ะแต่ที่สำคัญตัวเองนำอยู่ด้วยนะครับผมสาม สามศูนย์แล้วตัวนี้ สามหนึ่ง ครับ เวลาเหลือเยอะแยะครับสำหรับคุณเบสที่จะกลับมาและที่สำคัญ
Substitution.
ตัวได้เปรียบอยู่ด้วยนะครับไม่รู้ว่ากดส่องหรือเปล่านะต้องกดส่องด้วยนะครับว่าคุณไว้คุณไว้เนี่ยปรับแผนยังไงตรงไหนจะมีช่องโหว่หรือเปล่านะอ้าวโฉบได้อีกแล้วครับอาลาสโมสไลให้ตัดลายลูดิก้ามาแล้วยังไงครับดาวินจ่ายต่ออีกทีนึงแล้วยิงตามน้ำไม่ได้ช็อตตาม มาดาวินเกือบจะ assist ได้อีกหนึ่งลูกนะครับมา เอาละครับเอาละครับเอาละครับกำลังใจโมเมนตัมของคุณเบสจะกลับมาได้หรือเปล่าเดี๋ยวจ่ายพลาดก็จ่ายพลาดรอวิ่งอยู่แล้วครับฝั่งกองหน้าของมาดริดครับคุณไว้วิ่งไปแล้วครับงัดลูกนี้งัดเก่งงัดเก่งยกเก่งมาแล้วครับบัปเป้ดึงเอาระวังบิสกาล่าลูกนี้ <laughs> ยังติดอาริสันและซ้ำลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ วิ่งไปตามช่องไม่ได้ก็ขอโยกกลับมาปั่นเลยฮะอ่าลูกนี้มือซ้ายของอลิสันครับยังวินได้สวยครับ สี่สิบห้านาทีครบแล้วนะครับทดสามนาทีเป็นลูกเตะมุมของมาดริดครับเล่นลูกสั้นลูกเลียดลูกสุดๆครับเปิดโอ้โหไปเตะอัดพวกเดียวเอง <laughs> เอาละครับ Liverpool จะสวนได้หรือเปล่าครับคุณเบสจากจังหวะลูกเตะมุมแล้วครับวางยาวๆให้ดาวินมงตั้งมาก่อนครับเอายังไงโรเบร์ตสันให้ยังไงดีจ๋าโซบสไลงัดไปข้างหน้าไม่ถึงอาวิเอเลียดนี่หายไปจากเกมเลยนะเอเลียดเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยได้เห็น มีดาวินเด่นอยู่คนเดียวเลยนะตอนนี้โอ้โหแล้วยิงเท่ากันเลยนะครับสี่ครั้งเท่าเข้ากรอบสี่ครั้งแต่ว่าฝั่งของไวนี่ได้มาสามประตูนะครับ อ้าว
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
ยัง อยู่ครับยังอยู่ครับ ถ้าลูก ที่สองของคุณเบสมานี่ มีฮาฮะ <laughs> เปลี่ยนเกมได้เลยนะครับผม อะไรก็เกิดขึ้นได้ลม ลมอยู่ข้างในบอลกลมๆนะฮะบอลกลมๆมีลมข้างในครับตอนนี้คุณเบสคงจะส่องแผนคุณไว้อยู่นะครับเอ๊ะตอนนี้เนี่ยไอตัวที่หายไปเป็นตำแหน่งไหนกลางรับหรือเปล่าอ่ากองกลางหลวมหรือเปล่าเจาะตรงกลางดีละกัน อ่ะ สู้กันต่อครับอีกสี่สิบห้านาที อ่ะกดหยุดเกมอีกรอบนึงฮะส่องอีกทีนึงอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน Individual Instruction นิดนึงนะครับใส่ใจในรายละเอียดนิดนึงฮะใช้สิทธิ์ในการกดหยุดเกมใช้สิทธิ์ในการปรับแผนให้เต็มที่เต็มทางเข้าไปฮะ ใจเย็นๆใจร่มๆเล่นมาทั้งฤดูกาลครับจะประมาทจะปล่อยจอยตั้งแหมได้รอบรองชนะเลิศแบบนี้ไม่ได้ครับโอ้โหชัวมินี่แข็งครับเอากระแทกบอลคืนมาแล้วให้ลูกนี้ระวังโฉบครับบัปเป้โคนาเต้รู้สึกจะเป็นการ์ด standard นะครับโคนาเต้บังเหลี่ยมเอ็มบัปเป้มิดเลยเกือบไปอย่าปล่อยให้ได้วิ่งนะครับเอ็มบัปเป้กับวินิจูเนียร์เนี่ยเอาละครับ Liverpool มาทางขวาบ้างครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนอาเวเรียครับเบิร์น one two อาโนไม่ทันแล้วครับโดนเมนดี้เมนดี้บอกว่าขอจู่โจมฝั่งนี้แล้วกันครับมาเบลลิงแฮมปั่นก้อยไม่ผ่านโกนาเต้เซนเตอร์ต้องมาซ้อนแบ็คเลยครับผมแล้วจ่ายมาข้างหน้าวิเลียดย้อนมาครับแม็กลิสเตอร์อาโนลงแล้วไม่ขึ้นไอ้ขึ้นแล้วไม่ลงครับขึ้นแล้วไม่ลงขึ้นขึ้นแล้วไม่ลงอ่าโดนสวนอีกแล้วครับทางอาโนนี่แหละครับโกนาเต้บอกกูเหนื่อยอีกแล้วต้องมาซ้อนเพื่อนเสมอเลยไอ้เทนเอ๋ยกลับมาบ้านเดี๋ยวนี้ <laughs> วังเข้าในแล้วก็ปั่นลูกนี้แหม เสียหลักไปก่อนไปปั๊มมาต้องระวังบิสเกอร์เลอร์ด้วยนะครับของเอ็มบัปเป้เนี่ยแหมพอไประวังบิสก็ต้องระวังจังหวะวิ่งด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้จะจับทางตรงไหนดีครับเอาละครับออกขวาบ้างครับสลับกันซ้ายขวาหน้าหลังไบดีอาร์สปั่นได้เปล่าบิสไม่มีแต่ข้อปั่นเตะอัดไปก่อนนะตัดกำลังเอาละครับ Liverpool จะสวนบ้างครับไอเวเลียดให้ง่ายๆสั้นๆมา เบาไปหน่อยครับโคดี้กักโปโอ้โหเท่จริงเชียวลงมาเป็นตัวสำรองนะครับเอาละครับอาโนดักได้เปลี่ยนแกนไหมแม็กอลิสเตอร์แม็กกาออกมาแต่ไอ้อากาโปโอ้โหมาแล้วครับเทนอาโนเปิดคืนกักโปแล้วจิ้มต่อมาทางซ้ายแล้วสปอสไลน์เสียบอลไปโอ้ไปจำมาได้ไปปั๊มมาได้ครับกำลังใจเรายังมีครับหงแดง Liverpool ครับเดอะคอปเอายังไงอยู่ You never walk alone <laughs> โอ้ยรั่วแล้วตอนนี้รั่วแล้วครับหมายถึงคนพากย์แล้วรั่วแล้วนะครับผมมาดริดจะสวนงัดลูกนี้ครับคุณไวไม่ได้ <laughs> โอ้โอ้ยร้องเพลง You Never Walk Alone ผิดคีย์เอ้ยผิดเพี้ยนผิดเนื้อไปด้วยนะครับผมมาแล้วครับเทนนี่เติมมันเหลือเกินนะครับแต่มันทันแล้วสั้นลงนี้ครับเฟเดโกเคียซ่าเอ้ยไม่ใช่เอลิโกเคียซ่าเออถูกแล้วโอ้โห super sub standard สี่ดาวครับเอาดิเอาดิเอาดิ โอ้โหในชีวิตจริงนี่ ไม่รู้ว่าจะได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือเปล่านะครับแต่ว่าแมตช์นี้เคียซ่าแสดงเห็นว่าผม standard ผมก็ซัดได้นะครับนี่ลงมาเป็นตัวสำรองแทนโชต้านะครับแล้วยิงตรงจุดโทษพอดีครับโอ้โหตอนนี้คุณเบสโหมกระหน่ำเลยนะครับ Liverpool โอ้ตั้งแต่ได้จุดโทษของดาวินเรียกใบแดงฝั่งของคุณไวเหลือสิบคนนี้ตอนนี้กระส่ำกระสายแล้วครับแต่คุณไวก็ยังมีตุนเหลืออยู่อีกหนึ่งลูกนะครับตอนนี้ <laughs> แต่โมเมนตัมกลับมาที่ Liverpool คุณเบสเต็มๆแล้วครับตอนนี้บุกหนักครับ โอ้โหแต่ก็ยังคงใช้หน้าคู่เหมือนเดิมนะครับคุณไวเนี่ย ถอดกองกลางได้ถอดปีกถอดกลางรับถอดถอดกลางรุกได้แต่ถอดหน้าคู่ถอดไม่ได้มันต้องมีตัวชิ่งนะบางคนอาจจะต้องต้องมีอ่ะนะถนัดถนัดเลยนะโอ้ใช้แผนนี้แล้วกันนี่เออ กลางรุกตัวเดียวครับ สี่ สอง หนึ่ง สองนะครับ อ่ะ คุณเบสก็น่าจะส่องเห็นแล้วเหมือนกันนะครับจะเอายังไงดีเนาะเมื่อเธอโดนเหลือสิบคน
Substitution in progress.
<laughs> วันนี้ผมรั่วนิดนึงนะครับ อยากให้ทุกคนมีความสุขรักทุกคนแล้วทุกคนไป <laughs> เอ็มบัปเป้ถอดออกไม่ได้ครับต้องอยู่ต่อไปตลอดกาลและนานเทินครบเก้าสิบนาทีครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีบัปเป้วนกลับมาหาหาช่องบิดหาช่องบิดโอ้โหอาโนรู้ทันนะครับเอาแล้วครับส่วนแล้วครับโคดี้กักโปโอ้โหไม่ถึงแล้วไงดีครับผมตรงอาโนนี่แหละโกนาเต้บอกกูเหนื่อยตลอดต้องมาซ้อนเองเนี่ยบอลอยู่ที่เอ็มบัปเป้เสมอครับบัปเป้เสมอวนเข้ามาจะวนบิดให้ได้ครับวนเข้ามาไม่ยิงกับปั่นไอ้จัดลงไปแล้วซ้ำโนดิโก้ เคียวไปก่อนโอ้โหนี่กดดันต่อเนื่องนะครับผม <laughs> ผัดกันกดดันใครได้บอลก็กดดันใครได้บอลก็กดดันนะครับหวังว่าจะเอาประตูที่สี่ได้นะครับคุณไวมาอีกแล้วครับโอ้โหเปลี่ยนเกมมาก็มีผลเหมือนกันนะกดหยุดเกมเมื่อกี้นี่บอลกลับมาเป็นของคุณไว สองสาม จังหวะต่อเนื่องนะครับแต่อย่าประมาท Liverpool นะฮะผู้เล่นมากกว่าครับออกมาที่อาโนอาโนไม่ผ่านคามาวินก้าอ่าแล้วครับบอลถึงไอ้บัปเป้ขอวิ่งเปล่าทางสะดวกแล้วเปิดไฟสูงโอ้จ่ายไปไหนวะเนี่ยเตะคืน <laughs> เห็นว่าอาริซอนเหงานะครับเตะคืนอาริซอนไปเลยครับแต่บอลก็ยังเข้าทางคุณไว Liverpool อีกครั้งเอ้ยอะไรนะมาดริดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเลดิโก้งัดคืนเห็นหลังไวๆกูแลวิ่งยกไม้ยกมือหมอลำขอบอลมาแต่ไม่ได้บอลแล้วครับเข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายครับตอนนี้ Liverpool ขออีกแค่หนึ่งประตูครับเพื่อจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะครับคุณอยากเห็นมาดริดชิงกับมาดริดหรือว่าอยากเห็น Liverpool ชิงกับมาดริดครับอยากเห็นมาดริดก็เชียร์คุณไวอยากเห็น Liverpool ชิงกับมาดริดก็เชียร์คุณเบสครับเอายังไงดีครับผมขณะที่พูดออกไปนี้เวลาก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ Liverpool คุณเบสบุกกดดันต่อเนื่องแล้วครับเหลือห้านาทีสุดท้ายครับโคดี้กักปอโอ้โหแท้จริงเชียวให้แม็กก้าให้กักปอโอ้โหฮาวิเอเลียต one two three four five งัดมาลูกนี้ไม่ผ่านแมนดี้เตะหวดไปบอลยังอยู่ที่ฮาวิเอเลียตยิงอีกทีนึงเข้ามือกูตัว มากดดันในต่อเนื่องครับตอนนี้เวลามันช่างไวเหลือเกินสำหรับคุณเบสแต่เวลามันช่างช้าเหลือเกินสำหรับคุณไวครับผมแล้วบอล อยู่หน้า
There will be one minute added time.
ประตูมาดริด เอายังไงดีทดหนึ่งนาทีมองเวลาแล้วนาฬิกาอาจารย์บอกว่ามีนัดไปกินหมูกระทะเย็นนี้แล้วแต่หวดทิ้งไปก่อนบอลออกหลังอาจารย์ก็อมนกหวีดเป่าหมดเวลาการแข่งขันไปโอ้โหวันนี้ผมรั่วนิดนึง <laughs> จบเกมครับเกือบจะกลับมาได้มาถ้าไม่เสียสามประตูในช่วงติดต่อกันในครึ่งแรกนะครับผมไม่แน่เหมือนกันนะเพราะว่ามีโอกาสยิงหกครั้งยิงคมด้วยนะครับกรอบหกครั้งเลยนะครับฝั่ง Liverpool ของคุณเบสนะครับแต่ว่ามันเป็น pre-season ที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับการแข่งขัน บี ซี แอล ลงแข่งครั้งแรกเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศแบบนี้นะครับผมส่วนคุณวายแหมไม่น่าพลาดไปเสียบเลยโดนใบแดงไม่งั้นจะงานง่ายกว่านี้หน่อยนะครับอ่ะคู่ชิงชนะเลิศซีซั่นนี้นะครับก็เป็นคู่ชิงราชันอีกครั้งหนึ่งนะครับระหว่างคุณมิวพบกับคุณไวครับใครจะเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ชอบใครที่ไม่หมั่นไส้นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ